Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, bang jumpa ngapa? <clears throat> Lama tak jumpa kita dah. Nah, kita baru mari buat belum trip pula ah gua. Trip mula mari. Kita mari di mana? Mari dulu ah. ระวังรออ่าpanggil อาหารเช้าอาหารเช้าจะสั่งอะไร
สั่งไปแล้ว จะสั่งสั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้ว สั่งไปแล้วไม่รู้สั่งอะไรเดี๋ยวค่อยดูกัน สวัสดีnanti lagi.
แน่นอน
Ngat ngantuk.
แน่นอนแน่นอนไม่มีคนดีแล้วดีแล้ว Biasa nak tidur asal ni.
Ada.
Alah eh.
Tidak tak buah lagi. ข้าวมาแล้ว Apa ni dek?
ไข่กระทะ
ไข่กระทะ นี่คือไข่กระทะของเขา เละเลย
แค่นั้นเลยเหรอเด็ก
<laughs>
มุกา
โอเคเรามากินกันฮะ
อย่าจู่โจมนะข้าวปู
Kita kita makan habis dah. Lepas tu mana pula? Tolak mana pula? Rumah.
ละอองรุ้ง
<laughs> Cek rumah lah orang pala. <laughs> Lah orang
แก้วแก้ว
<laughs> lah orang jasa.
อุดม อุดมปะอุดมศักดิ์อุดมทรัพย์ทรัพย์อุดม
Tak udah jauh juga.
เอ๊ะtak ke?
ไกลเหมือนกัน
Oh,
เออ
eh,
กลับบ้านดีกว่า
tidur.
เออ ค่อยไปแล้วกัน
Tidur.
ไป เจอกันที่บ้านครับ ไปจบกันทริปไปต่อกันนี่ทริปแรก
ทริปแรก
เออ
ทริปตะกี้เที่ยวว่าเที่ยวสบายไง
ทริปแรกตะกี้ทริป <laughs> โอเค ไปฮะ นี่ อยู่กันมาเหรอ กันมาเหรอ ไปฝากติดตามด้วย ไปครับ